สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมา reuse นะคะ reuse ขวดเปล่านะคะทุกคน ขวดน้ำนี่แหละค่ะทำเป็นถ้วยปลูกไฮโดรโปนิกนะ จะตัด ฉลากออกหรือไม่ตัดก็ได้นะคะทุกคน นี่เราก็จะตัด เราใช้ทั้งฝาเข้าไปด้วยนะคะเราจะตัดนิดเดียวเพื่อที่จะใส่ถ้วยปลูกไฮโดรโปนิกได้จะตัดแค่บริเวณคอขวดนะคะทุกคน กะเอาว่า แค่ไม่ใหญ่กว่าถ้วยปลูกนะคะ เดี๋ยวก็กะประมาณนี้เราก็ไม่ได้นี่นะ เดี๋ยวลอง ตัดก่อนนะคะ ตัดแล้วก็ใช้ กรรไกรตัดแล้วก็ใช้เป็นมีดนะคะ แหวกแหวกแหวกออกนะคะ จะยากหน่อยนึงนะคะ นี่โอเค นี่ตัดเสร็จปุ๊บ ก็จะได้ เอาแค่พอดีถ้วยปลูกนะคะใหญ่เกินก็ไม่ไหว นี่ อะไรแบบนี้ เสร็จแล้วพอเราตัดได้ขนาดดีๆแล้วก็ใช้มีดเล็กๆนะคะ กรีดไปรอบๆนะ ใช้มีดเล็กมันจะควบคุมได้ง่ายกว่านะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเราตัดแค่นี้ประมาณนี้ได้ไหม เราก็ไม่ได้วาดแบบนะคะแต่ว่ากะเอานะนี่ ให้เขาแบบว่าแค่ข้อคอขวดนะคะ นี่ แต่ว่าตัดไม่ต้องขาดนะคะ ตัดไม่ขาดแล้วก็ตัดเก็บคอขวดไว้ค่ะ ตัดให้เหลือน้อยเดียวเพื่อที่จะเปิดปิดได้แบบนี้นะคะนี่ แล้วก็ ปิดฝาไว้แบบนี้เราจะใช้ประโยชน์จาก คอขวดเพื่อล็อกถ้วยไฮโดรโปนิกนะคะเผื่อว่าเราตัด แล้วใหญ่เกินไปเขาก็จะได้ไม่หลุดนะคะนี่เราก็จะใส่ถ้วยนี่ขนาดนี้เราว่าโอเคนะคะนี่ ตัดไปนิดเดียวนี่ดูขอบนะคะ ตัดไปแค่นิดเดียวนะคะ แค่นี้เอง ก็ใส่ลองใส่ก่อนนะทุกคน ถ้วยไฮโดรโปนิกนะคะ นี่ ใส่บนนี่เด้อค่ะนี่ ปึ๊บ โอเคไม่หลุด เก็บตรงนี้ไว้ค่ะเพื่อว่ายึดต้นไม้เวลาบางทีต้นไม้ไม่ล้มหรือว่าไม่โค่นไม่โอนเอียงนะคะนี่ก็จะประมาณนี้ ใส่ถ้วยได้ ลองใส่กับต้นไม้จริงดูค่ะ ตัวนี้เป็นผัก เราเอามาทดลองนะคะนี่ เราตัดเล็กๆเหมือนกันนะทุกคนใช้ประโยชน์ได้จริง ใช้แทนถ้วยปลูกใช้แทนโฟมได้เลยเพราะว่าเราหนึ่งคนเลยค่ะที่งบน้อยนะคะเราก็เลยจะใช้ตัวเนี้ยในการ เพาะในการปลูกเลยค่ะเดี๋ยวต้องลองดูว่า ใส่แล้วจะเป็นอย่างไรอันนี้ลองใส่ดูนะคะ ต้นกวางตุ้งผักของเราอายุ1 เดือน 2 วันนะคะปลูกตั้งแต่วันที่14 ธันวาคม 2567 นะคะนี่ น้องอายุ1 เดือน 2 วัน ลองดูใส่ดูนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นขวดน้ำเปล่านะคะ ได้ขวดไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ขวดครึ่งลิตรนะคะ อันเนี้ย แต่ถ้ามีขวดใหญ่เราก็ว่าจะใช้ขวดใหญ่นะคะสำหรับพืชที่โตหน่อยอย่างเงี้ย คือเขาก็อยู่แต่รากเนาะ เราก็ใส่ไปนะคะ ลองดูว่าเขาจะอยู่ได้ไหม อยู่ได้นะคะ ทุกคนนี่ไงรากอยู่ข้างใน กว่ารากเขาจะโตเต็มขวด เขาก็ได้เก็บขายแล้วนะ นี่ค่ะ อยู่ได้ค่ะ นี่ ประหยัดด้วยทุกคน เอาจริง นี่ค่ะ นี่ ข้างในเราก็ใส่เป็นปุ๋ย AB หรือว่าปุ๋ยของทุกคนได้นะคะ เนี่ย สะดวกแบบไหนเลี้ยงแบบนั้นได้เลยค่ะ เราก็เลยเนี่ยเราเจาะ แล้วเราลองใส่น้ำดูทุกคน ใช้ประโยชน์ได้เลยแต่อย่าตัดฝาออกนะ เพราะบางทีเผื่อเราตัดแล้วแบบว่าใหญ่เกินไป ช่องใหญ่เกินไปเขา ฝาเขาจะได้เป็นประโยชน์คาไว้อยู่ค่ะ ไม่ทำให้ผักหลุดนะคะ นี่ ผักก็จะคาเนี่ยฝาก็จะคาไว้อยู่แบบนี้ ผักก็จะพยุงผักได้นะคะ ก็โอเคสำหรับถ้วยปลูกของเรานะคะ นี่ เป็นอย่างไรคะ ใช้ได้เนอะเราว่า โอเคเราก็จะใช้แบบนี้ค่ะทุกคน ได้ปลูกผักเยอะค่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องภาชนะปลูกแล้ว ว่าจะไม่มีนะคะ นี่ ขวดน้ำเป็นประโยชน์